วันนี้ไม่สบาย โอเค ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่ผมกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องที่มีชื่อว่า Mono 2552ไม่ใช่แล้วล่ะ วันนี้นะผมนะเราจะมาทำการเล่าเรื่องราวนะผมนะว่าเรื่องราวของโมโนกับ six เนี่ยก่อนที่จะมาเจอกันที่เกาะของ The Hunter นะครับผมนะว่าแบบมันเกิดหาเหวอะไรขึ้นบ้างแล้วนะโอเคเป็นไงก็ฟังกันเลยโอ้ยเรื่องราวมันก็จะต้องย้อนกลับไปที่เดอะมอลล์นะผมนะเด็กคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับที่ไม่ใช่ six นะครับผมนะเป็นเสื้อกันฝนนะเป็นคนที่ใส่เสื้อกันฝนก่อน six นั่นเองนะผมนะเขาเนี่ยผมจะไม่เล่าเรื่องราวของเขาแล้วกันนะครับผมนะจะเล่าแค่ฉากที่ทำให้ six เนี่ยได้ไปเจอกับทางด้านของโมโนที่เกาะนั้นเลยก็แล้วกันนะผมนะขี้เกียจแล้วก็ชื่อเกมนะครับชื่อเกมชื่อว่า Very Little Nightmare ก็มาจากภาค Little Nightmare ทำไมเกมมันไม่ฟรีทำไมเกมไม่ฟรีทำไมเกมไม่ฟรีไม่เกมไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีเหรอไม่ฟรีเหรอเกมไม่ฟรีเหรอเกมไม่ฟรีเกมไม่ฟรีโดยทางด้านของเด็กที่ใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองที่ไม่ใช่ six นะผมนะก็ได้ทำการวิ่งหนีตัวอะไรสักตัวหนึ่งมานะผมนะแล้วก็เราก็จะได้เจอกับ six ด้วยนะผมนะซึ่ง six เนี่ยก็ให้การช่วยเหลือเราด้วยการ ฟีตูมตายห่านะครับผมนะที่จริงมันยังไม่ตายนะผมนะและเจ้าหัวขาวแมนเนี่ยก็ได้ทำการกระโดดนะครับมันทับเราซึ่งนั่นก็ทำให้เราเนี่ยได้ตกลงไปในน้ำนะผมนะซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะเหลือเพียงแค่เสื้อกันฝนสีเหลืองที่แม่งลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องขึ้นมาและทางด้านของ six เนี่ยก็ได้ทำการนั่งแพไปแล้วครับแล้วก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปที่ <laughs> เกาะของ The Hunter นะผมนะโอเคมาตัดไปทางด้านของโมโนดีกว่าทางด้านของโมโนนะผมนะก็กำลังโดนตินแมนไล่ล่าอยู่นะครับผมนะโดยตินแมนก็ได้จับเด็กไปหลายๆคนเลยนะผมนะก็ซึ่งเป็นเด็ก no name นะผมนะถือว่าเป็นตัวประกอบนะผมนะน่าสงสารจังเลยโอ้น่าสงสารจนผมอยากจะร้องเป็นภาษาแมวเลยแหละโดยทางด้านของโมโนนะครับนะก็ได้ run away มาถึงที่อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งนะผมนะซึ่งมีทีวีแตกๆอยู่นะผมนะซึ่งอาจจะเป็นห้องของ The Viewers ก็เป็นได้นะผมนะตัวใดสักตัวหนึ่งแหละนะครับหลังจากนั้นก็เนี่ยตีนแมนก็ได้ตามมาถึงนะผมนะโมโนเนี่ยก็เลยทำการวิ่งเข้าไปในทีวีนะผมนะหลังจากนั้นตีนแมนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเจอกับโมโนแล้วนะและ comic แม่งก็จบไปเลย
뭐야, 씨발 개새끼야!
ซึ่งจากฉากนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยคิดว่า ตินแมนเนี่ยน่าจะเจอโมโนนะผมนะ ก็เลยปล่อยโมโนไปใครแม่งจะฆ่าตัวเองในตอนเด็กว่าคือสิ่งที่ตินแมนต้องการจริงๆเนี่ยคือต้องการตัวคนที่ทำให้ชีวิตของตินแมนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือซิกนั่นเองนะผมนะก็เลยปล่อยให้โมโนเนี่ยเดินทางต่อไปจนกว่าจะไปเจอซิกนะผมนะ ต่อมานะครับโมโนก็ได้เดินทางไปที่เกาะของ The Hunter นะผมนะหลังจากนั้นนะผมนะทางด้านของซิกเนี่ยก็ได้ไปเจอกับ The Hunter นะครับผมนะแล้วก็ถูกจับเหมือนในเนื้อเรื่องในเกมนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงตอนที่ซิกถูกจับก็ไปดูกันเลยนะผมนะ โดยในฉากนี้ซิกจะได้เจอกับโมโนเป็นครั้งแรกนะผมนะก่อนที่จะโดน The Hunter จับไปนะครับ อย่างโง่เลยอ่ะยืนเหม่อเลยต้องนานวะ หลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็จะเป็นอย่างที่ ผมเคยสรุปเนื้อเรื่องไปใน Little Nightmare ภาคที่ 2 ในchapter ที่ 1 ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ